ครับก็สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จะมาทบทวนความรู้กันในเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับ โดยใช้วิธีแจกแจงและก็ดึงตัวร่วมกันครับ ก่อนอื่นก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการทำอยู่ก็คือ หาสัมประสิทธิ์ที่มีค่าร่วมกันมากที่สุดนะครับ แล้วก็ขั้นตอนจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการ หาตัวแปรใช่ไหมครับ ที่มีค่าร่วมกันนะครับ ตัวแปรร่วมกันแล้วก็มีเลขชี้กำลังน้อยสุดอันนี้คือทฤษฎีก็มาดูตัวอย่างเลยอย่างเช่น 4 x y มีค่าเท่ากับอะไรนะครับ อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับแบบนี้ครับ ก็ดูก่อนว่าสัมประสิทธิ์ที่มีค่าร่วมกันมากที่สุดของ4นี่ก็คือ 4 คูณ x คูณอยู่กับ y นะครับ แล้วก็บวกด้วย 8 8นี่มันเกิดจาก 4 คูณด้วย 2 แบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นแล้วก็คูณอยู่กับ x แล้วก็คูณอยู่กับ z แบบนี้โอเคไหมครับเพราะนั้นเราก็ดึงตัวร่วมมาก็จะมีค่าดึงออกมาคือตัวที่มันเหมือนกันก็คือ4แบบนี้4แล้วก็ดึงมาก็เป็น 4 อันนี้ค่าร่วมกันมากที่สุด พอเราดึง 4 มาแล้วข้างในวงเล็บมันก็จะเหลือแค่ตัวแปรอะไรครับโทษทีนะครับดึง 4 มาแล้วมันก็หลังจากดึงตัวเลขสัมประสิทธิ์4แล้วก็มาดูว่าตัวแปรด้วยตัวแปรที่ร่วมกันก็คือ x เพราะนั้นแล้วก็เนี่ยมันมี x ใช่ไหมเหมือนกันแล้วก็ x แล้วก็ดึง 4x ออกมาแบบนี้ครับ 4x แล้วที่เหลือเราก็ใส่วงเล็บเข้าไปแบบนี้ พอข้างในเราดึงออกมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดึง x ออกมาข้างในก็จะเหลือแค่ y ใช่ไหมครับข้างในก็จะเหลือ y บวกด้วย 4 เราดึงไปแล้วก็ y บวก2นะครับ y บวก2แล้วก็ z ตัวหนึ่งนะครับแบบนี้ก็จบแล้วครับในการแจกแจงดึงตัวร่วมนะครับ มาดูข้อนี้เราก็มาดูว่าจริงๆ x ตัวนี้มันมี1นะครับหลบอยู่ตรงนี้นิดนึงเนาะถ้าใครไม่รู้ก็เขียนเผื่อไว้ให้ดูนิดนึง1จางๆอยู่ตรงนี้ ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกโอเคต่อไปมันมี1ตัวร่วมระหว่าง1 5แล้วก็7นะมันก็ไม่มีใช่ไหมถ้าเราเขียนแจกแจงออกไปมันจะมีค่าเท่ากับ x คูณ x คูณ x ใช่ไหมครับแล้วก็ลบด้วย 5 คูณอยู่กับ x คูณอยู่กับ x ลบด้วย 7 แล้วก็คูณอยู่กับ x แบบนี้อ่ะตัวเลขร่วมกันไม่มีมันก็ดึงไม่ได้เพราะนั้นก็ปล่อยมันไว้เลยใช่ไหมเพราะนั้นที่มันจะดึงออกมาได้ก็คือ x นะที่ x เขาบอกว่าต้องชี้กำลังน้อยสุดเนาะชี้กำลังน้อยสุดในนี้มันก็ดึงออกมาได้ข้างนอกก็คือดึง x ออกมานะเพราะนั้นก็เท่ากับ x ใช่ไหมครับถ้าดึง x ออกมาข้างในมันก็เราดึงอะไรไม่ได้มันก็เหลืออยู่เท่าเดิมก็เป็น x x ตัวนี้มันโดนดึงออกมา1แล้วข้างในมันก็เหลือ 2x ก็คือ x กำลัง2แล้วก็ลบเหมือนเดิม5ก็ไปเหมือนเดิมอันนี้โดนดึงไป1ก็เลยเหลือ 5x นะครับ ลบ7อันนี้ x เอาไปแล้วก็ไม่เหลือมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จบแล้วก็ตอบว่า x นะ x กำลัง2ลบ 5x ลบ7นะครับก็แบบนี้ก็คือการแจกแจงดึงตัวร่วมนะครับ ทีนี้ในการแยกตัวประกอบโดยการแจกแจงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าทฤษฎีเขาบอกว่า a ใช่ไหมครับเนี่ย a แล้วก็คูณอยู่กับวงเล็บ b บวก c ครับจากตัวอย่างที่ผ่านมาก็คงจะคุ้นๆนะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ a คูณ b บวกด้วย a คูณ c นะครับ หรืออันนี้ก็แค่เปลี่ยนตัวแปรนะครับตัวแปรคือ b บวก c นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ba แล้วก็ ca อะไรแบบนี้นะครับก็คือมันก็คูณกระจายกลับเข้ามาในวงเล็บแบบนี้เขาเรียกว่าการแจกแจงนะครับ ซึ่งเขียนใหม่ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ a คูณ b บวก ac นะ ที่มันใช้ตัวแปร a b อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็แทนค่าที่ก็ไม่รู้ว่าเป็นจำนวนอะไรนะครับมันอาจจะเป็นจำนวนใดๆก็ได้ที่เป็นจำนวนนับหรือว่าเป็นเลขโดดนะครับแบบนี้โอเค อันนี้ก็คือเป็นทฤษฎีเรื่องของการแจกแจงนั่นเองนะครับ ก็ ให้คุณไว้นิดหนึ่งนะครับประมาณนั้นมีค่าเท่ากันนะอย่างเช่น a ยกกำลัง วงเล็บ b บวก c อย่างนี้ใช่ไหมเวลานั้นมันก็คูณกระจายเข้ามาหาแบบนี้นะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ a คูณ a ก็เป็น a คูณ b แบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย ab นะครับแล้วก็บวกด้วย ac แบบนี้นะครับก็แบบนี้นะครับความหมายของมันนะครับ ตรงนี้น่าจะเขียนผิดอันนี้เป็นตัวแปร b นะครับโทษทีขอโทษโอเคก็เท่ากับ ab บวก ac แบบนี้เองนะครับก็คือแจกแจงนะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนิดนึงข้อนี้ก็มันก็จะเขียนแจกแจงได้มันมี5เป็นตัวร่วมได้ใช่ไหม มันก็พจน์แรกเกิดจาก5คูณอยู่กับ x คูณอยู่กับ x อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็บวกด้วย5แล้วก็คูณ x เนี่ย อันนี้5มันดึงตัวร่วมมาได้มันก็มีค่าเท่ากับ5อยู่ข้างนอกแล้วก็ดึง x มาได้ตัวหนึ่งก็เป็น 5x ถ้าดึง 5x ออกมา ตัวหนึ่งใช่ไหมครับข้างในก็จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ย ข้างในก็เหลือเท่ากับ x ใช่ไหมครับ x บวกด้วยเท่าไหร่เนี่ย5โดนเอาออกไปแล้วมันคือเท่าไหร่ครับ ก็เป็น 5x บวก1นะแต่นี้ต้องเหลือ1นะ โอเค ไอ้ตรงเนี้ย ข้อนี้ก็เขียนกระจายนะครับ ออกมา x กำลัง4ก็ x คูณกัน4ตัวแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเห็นภาพชัดเจน แล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก x คูณ x คูณ x ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วย x ก็ x คูณ x แบบนี้นะครับโอ้ ตัวร่วมกันก็คือเท่าไหร่เนี่ย เพราะงั้น ตัวร่วมมันไม่มีสัมประสิทธิ์เลย ก็ต้องเอา x กำลังสองออกมาเลยครับ แบบนี้ก็เป็น x ยกกำลังสอง x กำลังสอง ถ้า x กำลังสองข้างในก็จะเหลือเท่ากับ เนี่ย ก็เป็น x กำลังสองนะครับ บวกด้วย x ใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้ก้อนนี้ทั้งหมดอ่ะมันก็ต้องบวกด้วยอะไร มันโดนเอาออกไปทั้งหมดแล้วตัวนี้ มันต้องเหลือ1ด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องจำไว้นิดนึงก็เลยเป็นเหลือ3พจน์นะ พจน์สุดท้ายคือ1ก็เป็นแบบนี้ครับ ก็เป็น x กำลังสอง แล้วก็ ข้างในวงเล็บก็เป็น x กำลังสอง บวก x บวก1เอาง่ายคือเอาตัวนี้คูณกระจายกลับเข้ามาเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นก้อนนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค แบบนี้เราก็ แยกตัวประกอบพหุนามได้นะครับ ทีนี้ข้อควรระวังก็เขาบอกว่า ตัวประกอบที่ร่วมนำออกมานอกวงเล็บนะครับ ต้องเป็นหรมหรือว่าตัวประกอบร่วมที่มีค่ามากที่สุดอย่าลืมนะครับ ตัวประกอบที่เหลืออยู่ต้องนำออกมาให้หมดอันนี้ก็ทฤษฎีของมันนะครับ ก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ถ้ามีดึงออกมาอะไรเนี่ย กรณีที่มันมีหลายพจน์ เมื่อกี้มันมีแค่2พจน์3พจน์มันก็อาจจะดูไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมีอยู่4พจน์ด้วยกันเนาะ ถ้ามี4พจน์เนี่ยมันอาจจะต้องจัดกลุ่มก่อนใช่ไหมเพื่อให้มีตัวร่วมกันได้อย่างนี้นะครับ ก็จะจัด ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ จัดเนี่ยจัดก้อนนี้เป็นก้อนแรกอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่อีกวงเล็บหนึ่งเนี่ย นะเพื่อให้มีตัวแปรให้ตัวร่วมกันได้ ตัวนี้มันก็จะเกิด มันมีตัวเลขร่วมกันไหมมันไม่มีนะครับไม่มีก็ปล่อยเอาไว้นะเพราะฉะนั้นแต่ว่าตัวที่มันร่วมกันได้คือ a ใช่ไหมครับแล้วก็ดึง a ออกมา ดึง a มาตัวหนึ่งข้างในก็จะเหลือ b ลบด้วย 2c แบบนี้ก็วงเล็บปิดไว้แล้วก็บวกด้วย อันนี้ b มันไม่มีตัวร่วมตัวเลขก็ไม่มีเราดึงอะไรออกมาไม่ได้เพราะนั้นเราดึงอะไรออกมาได้ตัวหนึ่งเราดึง c ออกมาได้ตัวหนึ่งครับ c ข้างในก็จะเหลือ b ลบด้วย 2c นะครับอันนี้มันก็จะได้2กลุ่มนะครับ พอได้2กลุ่มปุ๊บแบบนี้นะครับเรามองดีๆเราจะเห็นอะไรก้อนอะไรอยู่ไหมว่าตัวนี้มันมีอะไรที่ร่วมกันได้แล้วนะครับตัวที่มันร่วมกันได้ก็คือเนี่ยมันมี b ลบ 2c เนี่ยแล้วก็วงเล็บเนี่ย b ลบ 2c เพราะนั้นเราก็ดึง b ดึงต่อครับ b ลบด้วย 2c ออกมาข้างนอก ข้างในก็จะเหลือ a บวกด้วย c ก็วงเล็บปิดแบบนี้นะครับ ก็ตอบแล้วข้อนี้ก็แยกได้2ขั้นตอนแบบนี้เนาะอันนี้ โอเคเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นก็เดี๋ยวให้เราไป เพิ่มเติมนะครับ เตรียมแบบฝึกหัดไว้ให้อยู่แล้วครับ ในส่วนนี้ก็ไป ทดลองทำมาเนาะก็ประมาณสัก 10 ข้อนะครับ ในเรื่องการ แยกตัวประกอบพหุนามโดยแบบแจกแจงและก็ดึงตัวร่วมนะครับ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ